แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีความคืบหน้าที่ดีในการเจรจาสัญญาใหม่กับมาร์คัส แรชฟอร์ดตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟ กองหน้าวัย 25 ปีกำลังจะเหลือสัญญาเพียงแค่ 12 เดือนเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์นี้ และการจับเขาต่อสัญญาใหม่ออกไปเป็นงานหลักของแมนยูไนเต็ด การเจรจาสัญญาใหม่ดำเนินมาพักหนึ่งแล้วและสื่อเจ้าดังระบุว่า ตอนนี้การพูดคุยดำเนินมาถูกทางแล้ว ดาบิด เดเกอา นายด่านมือหนึ่งเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากสุดของแมนยูไนเต็ด ซึ่งอยู่ประมาณ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อนับรวมโบนัสแชมเปี้ยนลีกแล้ว สัญญาใหม่ของแรชฟอร์ดก็น่าจะทำให้เขาขึ้นไปรับเงินในระดับเดียวกัน และอาจจะกลายเป็นนักเตะที่ได้ค่าจ้างมากสุดของสโมสร แรชฟอร์ดกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับปีศาจแดงและขาดอีกเพียงแค่ประตูเดียวเขาก็จะยิงได้ 30 ลูกในฤดูกาลนี้ แถมเขายิงให้กับทีมชาติอังกฤษไปอีก 3 ลูกในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ ปารีสแซงต์แชร์กแมงคือหนึ่งในหลายสโมสรที่จับตาดูสถานการณ์ของแรชฟอร์ด แต่เขาเป็นแข้งสำคัญภายในทีมของเทนฮักณเวลานี้ กุนซือชาวดัตช์มีแผนที่จะเสริมแกร่งในแนวรุกและแมนยูไนเต็ดก็ยังหาทางที่จะเจรจากับท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อจะดึงแฮร์รี่เคนมาให้ได้ แต่คาดว่าค่าตัวของเขาน่าจะระดับ 100 ล้านปอนด์แม้จะเหลือสัญญาแค่ปีเดียว โอกาสที่เคนกับแรชฟอร์ดจับคู่กันนั้นจะทำให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดตื่นเต้น แต่อีกปัญหาที่ต้องเจอคือความไม่แน่นอนในเรื่องเจ้าของทีม เทนฮักยอมรับว่า ตัวเขาเองไม่ทราบเช่นกันว่า จะได้งบเท่าไหร่กับการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้หลังยังต้องรอฟังผลการเจรจาขายสโมสรต่อไป ถึงอย่างนั้น พวกเขาจับนักเตะแบบลุคชอกับอเลฮันโดร กานาโชต่อสัญญาใหม่ไปแล้ว และหวังว่าแรชฟอร์ดจะเป็นรายถัดไป แมนยูไนเต็ดยังพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่กับดิโอโก ดาโลอยู่เช่นกัน ซึ่งสัญญาจะไปหมดลงในสิ้นฤดูกาลหน้า นอกจากนี้ พวกเขายังมีเวลาพอที่จะใช้ออปชั่นขยายสัญญาของเดเกอา แต่ก็พยายามเจรจากับตัวแทนมือกาวชาวสเปนเพื่อมอบสัญญาใหม่ที่ค่าจ้างลดลง เฟร็ดเองจะหมดสัญญาในสิ้นฤดูกาลหน้า และต้องรอดูว่าอนาคตของเขาจะลงเอยแบบไหน หลังห่างหายจากการออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ